สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับอืมสวัสดี
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะ อ่า อ่า
ค่ะเจอกันโค้งสุดท้าย
เอา วงสุดท้าย
เมื่อนี้ก็ถือว่ามัวแล้วเนาะไม้เนาะหรือว่าเซียนขุนไกร
อ่า เข้าเส้นชัยแล้วพี่น้อง
เอาเซียน
เอาสวัสดี เอฟ ซี มาแล้วเสีย
สวัสดีมาแล้วเซียนขุนไกรอันนี้
อ่า อ้าว มื้อนี้เพิ่นสิมาฟันขาดปัดพี่น้อง
ค่ะ
อ่า
คือจะคัดให้
อ่าโค้งสุดท้ายแล้ว ตองวดพี่น้องพากันจำได้บ่เพิ่นให้มาหนึ่งศูนย์สี่แม่นบ่อ่าสองสองตัวล่างนี่หกเจ็ดบ่
อืม
หกเจ็ดกับห้าห้าพี่น้องเนาะอ่าเน้นไปที่หนึ่งศูนย์สี่เนาะสุดตองวดได้อพี่น้องเด้อกับอ่านั่นแหละตัวเน้นเพิ่นแล้วก็หกเจ็ดที่เพิ่นวงกลมให้เนาะแต่มื้อนี้เสียไม้เพิ่นฟันโค้งสุดท้ายเนาะขอเวลาสักครู่หนึงวางหันกะค่ายากอยู่พี่น้องไปเอาเอาแค่นๆเด้อสี่มีโศกมีหมานำลูกปีใหม่นี่อ่ามันเป็นจังไดทางเดินเลขอ่าที่ว่าอ่าเมื่อคืนนี่ก็ค่ำฮ้อนฮอดตีหนึ่งตีสองพุ่นฮะ
อืม
บ่คักใจบ่เลยว่าจังได
ต้องขึ้นมันไม่เฮ็ด
เต้
เดี๋ยว
ฝันบ่ฝันบ่ฮะ
ทำอยู่
ฝันจังไดเว้า เอฟ ซี ฟังนะ
ตกตึกลง
ฮะ
ตกตึก
ตกตึกเลย
ตกตึกตกตึกมามัน
ไปเฮ็ดหยัง
อืม
มันมาตกตึก
อืมตกตึกมามันที่มีผู้หญิงตรงตรงที่เนี่ย
นี่ก็ตกไปอีก
เออตกเส้นขยับ
เจ้าก็ลง
เอ้า
มาเข้าบ้านเข้าบ้านไปในบ้านแล้วมาหาพัดเนี่ยหาหมอมา
อืม
เขาหาพัดหา
เขาขอเจ้า
เขาบอกไปบอกว่าเงินหาพันเอาที่เขามาให้กูต้องตึกอีกแล้วก็ตกขึ้นข่อยแค่เอา
โอ้ตกลงล่างบ่
โอ้แรงเหรอ
หาซี่ผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ
ไม่รู้ข่อยไม่รู้แต่ว่าตกข่อยตกกันตกไม่เสือกัน
อันแล้วเจ้าก็เป็นหาตัว
เออ
เพิ่นก็เป็นซี่ตัว
หาอยู่แต่ว่าตกตึกแบบ
ตกตึกก็ลงล่างเหรอล่างฮะ
เออ
แต่ว่าเสียนมันมีสิหาหาเด้อพี่น้อง
เออ
ล่างเหรอ
ตกลงเจ้าไปเฮ็ดงานตึกตึก
เออแบบนี้
ตกตึกลงมา
แบบนี้มึงยิ่งคุณตกใช้เปรียบน่ะ
ผู้หญิงก็ตกลงมา
เออลงไปกัน
ตกมาสรุปไปกลับบ้าน
ตกคือกันเนาะข่อยว่าเนาะ
ตกคือกันเต้
เออ
เอารถทะเบียนเท่าไหร่ล่ะรถจักบ่บ่จักเต้
ไปเบิ่งแล้วเนาะ ไปเบิ่งแล้ว
บ่รู้จักว่ารถเขาเจ้ารถผู้ใดรถผู้ใดล่ะตกใส่รถผู้ใดล่ะ
ไปเดี๋ยวก็ยังหลับ บ่
บาทเขาขอเงินเจ้าเต้
บ่แม่นมาของเงินเขาว่าเขาบอกข่อยของเงินเขาแก้เขาน่ะ
อ่า
บอกว่าว่าข่อยของเงินไม่หาพันแนวไปได้ตรงตึกกันนะเขาว่าคือมันตาย
โอ้ไปเอาเงินมาหาพัน
ห้าพันกับห้าศูนย์
ไม่รู้แล้วทีไร
ตกตึกเต้
เออ
เนี่ยมีห้าเหรอ
เอ้าคือว่าแต่ละเอียดนี่คือว่ามันเป็นตัวเลขตัวเบอร์บ่ฮะ
แล้วตรงตรงล่างตรงมันตรงเรื่องเขาล่างตอนนี้เขาล่างในว่ามันเขาล่าง
โอ้จะบ่เข้าล่างบ่เต้
อืม
ผู้หญิงก็ตกนี่แหล้วผู้หญิงก็มีดิ
ยิ่งที่ทุกนี่แหละ
เออเอามือนี่มักฟันโค้งสุดท้ายเด้อเจ้ามีตัวใดมักบ่โค้งสุดท้ายตัดเชือกเลย
มา
อ่า
เอาเขียนเอา
อืมเอาเขียนนี่เอาไว้อยี่นี่เขียนเลยอ่าฟันโค้งสุดท้ายพี่น้องอืมเอาจังๆรวดแขนแขนรวดอ่ากำกำเลยอ่าชุดต้องงวดกาหนึ่งลากเงาพี่น้องเขียนบ่คือหมู่นั่นแหละชุดต้องงวดน่ะอันยกให้เพิ่นเบิ่งจังไดบ่
เบิ่งตัว
ฮะ
เบิ่งตัว
อ่าอันนี้คือชุดต่องวดพี่น้องอ่าเพิ่นให้มาชุดต่องวดพากันจับได้บ่เนาะ
บอกไปไปเลย
อ่าหลักร้อยหนึ่งพี่น้องรูดเลยหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หก
เก่าก็เห็นแบบแบบ
เนาะล่างห้าห้ากับหกเจ็ดครับที่เพิ่นให้มาต่องวดอ่าโค้งสุดท้ายจะเป็นตัวใดจะมีเพิ่มเติมบ่หรือว่าสิล่างกระดาษไหมพี่น้อง
บ่บ่
อ๋ออืมเจ้าฝันฝันว่าตกตึกอย่างที่โอ้เป็นจังไดบาทที่ยังหักหลักแท้โอ้ลมก็แห้งพี่น้องโอ้ตำราใส่ความต้นอยู่
อืม
โอ้โหเอาอ่าอย่าพึ่งไปไหนเลยพี่น้องเด้อเซียนขุนไก่เพิ่นจะฟันโค้งสุดท้ายครับ
ที่ว่าเขาเก็บเป็นบนนะ
ฮะ
เขาเก็บเป็นบน
เอา
นี่ว่าไหนบ่ว่าไหนบ่ว่าปีกายบ่เอาแค่หาเก็บแค่หาเก็บไปไปทานบ่มาเข้าห้องก่อน
อ่า โอ้ โอเค
เพราะมันเขาก็มันนั่นหาทุนหามันบ่ล่างล่างมันเป็นเจ็ดบ่
อ่า อืม
เมื่อเอาเก็บหาเก็บมาล่างแปดหาบ่
อืม อ่า
มันก็เป็นกับหกเจ็ดก็บน
โอ้
หกเจ็ดบน
หกเจ็ดเจ้าเน้นไปข้างบน
อืมเดี๋ยวนึงหกเจ็ดเลย
โอ้เอาเดี๋ยวจะเอาล่างอันที่หาบ่บ่มีเอาเอาดูตัวนั้น
ไม่ไม่เขาบอกเขาเขาบอกหกเจ็ดล่างเขาบอกแล้วไม่บ่หกเจ็ดล่างเลยว่ามันว่ามันนั่นที่มันเขามันหกเจ็ดมีล่างแล้วมันเขาตัวนี้เขาบอกที่แรกบอกเขาแล้วเอาตัวหกเจ็ดมาเป็นบนของเราถ้าก่อนมันเอาพักก่อนมันหาทุนหาบอกหาเจ็ดเด้หาเจ็ดบนเด้เราเจ็ดหาเจ็ดบนมันออกแปดหาล่างลงก่อนเลยมาตีไก่เลยนี่มันเป็นบนนะหกเจ็ด
อืม อืม ถ้ามันเน้นเน้นตัวไหนนี่
หกเจ็ด
โอ้หนึ่งหกเจ็ดนี่
หนึ่งหกเจ็ดเลยที่มันกันตายเลย
สองตัวเลย
เนี่ยมันตายไปสองตัว
สองตัวกับสองคู่นี่สิ
เท่ากัน
อ๋อทำกัน
อืม
อ่า
พี่เขียนกี่หน้าเนี่ยเห็นปะ
โอ้
เห็นไหม
โอ้ยพูดหน้าล่ะ
หน้ามันก็
พยายามขึ้นอ่ะ
อืมที่กันนั่นแหละ
โอ้ โอ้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 พูดง่ายอยู่ เลขตัวเดียวกัน
ก็แค่ห้องมันก็ห้องสามเทียสี่เทียนี่แค่ว่ามีสามมีสี่เนี่ยห้องกันห้องสิบสามเทียออก สามสามลางหนึ่งหมดแล้ว
โอ้โห
โอ้สิบสามเทียนี่ออกที่สิบสามนี่ออกกัน
อ่า
สองหนึ่งสามเป็นสามแปดแม่งเลย
อ๋อ
มันห้องสามเทียที่เทียนะมันลงลางหมด
มันชุ่มตัวกันตัวร่องซะ
เออเบิ้งตามเบิ้งละกันตาย
มันบ่ โอ้กันไว้ที
อืม
โอ้เลขสี่เจ็ดจะว่าเจ้าเห็นอยู่หน้า อยู่ภูมิหน้าเต
เออยี่หน้าเจ้านี้นั่น
เออเออไปเอาเงาขึ้นไป
ลองที่เขียนกัน
เออไปปลูกบักกะ มันเจ้า
เดี๋ยว
โอ้ อ๋ออ๋อ
ลงลงล่างใช่ครับตอนนี้
อ๋ออ๋อ
เมื่อกี้พอที่ดอกครับว่ามันนั่น หาต้นหามันออกเก็ตหาเก็ต
อ่า
หาล่างวันนี้มันหกเก็ตนะลงต้องกันนะ
อื
เจ็ดนี่มันเก่าไหม
ม
มันเคยบนบ่ มันออกเจ็ดหาเจ็ดกับแปดหาล่างวันนึง
อ่า
ดูเลยนะ
โอ้
พูดถึงได้หรอ
อ่าดูแล้วตั้งก่อนนี่มันมาชนกันหรือมันบ่นี่
ซึ่งกันนี้มันก็หมดเลย
อ่า เอาพี่น้องอย่าพลาดแท้ๆครับผมเนาะโค้งสุดท้ายเส้นอ่าขุนไก่ครับเนาะ
หกเจ็ด
ให้เป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพิ่นว่า อ่า อ่า อ่าพี่น้องเนาะ
นี่นี่เห็นมาเนี่ย มันออกเจ็ดนี่มันออกเจ็ดหาเจ็ดนี่ก็แปดหาเนี่ย
อืม
มันที่ไหนที่เป็นที่หกเดือนที่สอง
อืม
เจ็ดมันมันเจ็ดหาต้นหา
ครับ
ทำไมเจ็ดน้อยออกเจ็ดหาเจ็ด
อืม
แปดหาแปดหาล่าง
อืม
พวกเนี่ยสองเส้นหกมันมาหกเจ็ดก่อนบ่
โอ้
ครบเก้าเลยนี่
ของเก่า
ปีหกหกปีหกเจ็ดบ่
โอ
เวลาเก้าเดือนเก้าพอดี
้ โอ้ เอา เอาโค้งสุดท้ายพี่น้องเนาะเส้น ขาดปัดเพิ่นให้มา
นี่ละหนึ่งหกเจ็ดเนี่ย
อ่า
ลากเขาตัวเดียวเหรอ
อืม
มันตายใช่ไหม
อ่า โอ้ลมแห้งพี่น้อง เอาครับหน้าจอเอาครับผม ครับหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สามตัวหนึ่งหกเจ็ดครับ แล้วก็สี่หกศูนย์สี่ หกเจ็ดโอ้
ตายพวก
อ่า
เจหนึ่งขาดมาเป็นสี่ด้วย
โอ้หนึ่ง
มันลอยมาหันลอยมามามาสี่สี่ด้วย
โอ้รักรักร้อยเจ้
ลอย
อ่า
ก็หนึ่งกับสี่ได้ทำหนามัน
เออเอา
แต่มึงเดี๋ยวนี้คือเราที่
อ่าครับผม
กันตายที่เราก็ตีมาเทียบขาดทั้งนิ้วมา
เอาจังสั้นละพี่น้องเนาะสองตัวล่าง สี่เจ็ดสามเจ็ดเพิ่นว่า อืม
เดี๋ยวเขาเอาไปเลย
มักตัวใดเรียกเอาเต้
อืม
อ่าโอ้ติดเจ็ดแต่เดี๋ยวบนก็หกเจ็ด
มันมันตัวนึงเจ็ดบนล่างมันตัวนึง
โอ้ อ่ากับหน้าจอครับผมเนาะโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับผมเซียนขาดปัดครับ
ได้แล้ว
ฝากตอน เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเนาะขอให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆใน งวดส่งท้ายปีเนาะ ปีหน้าว่ากันไปพี่น้องเนาะสำหรับงวดนี้ อ่า คือ รอฟัง อ่าเพิ่นจะประกาศได้พี่น้องเด้อรัฐบาลไทยเพิ่นจะประกาศตัวใด จะมาตรงใจกันบ่หรือว่าถือกันกับที่เพิ่นวิเคราะห์ไว้ว่าพี่น้อง อ่า เน้นย้ำเนาะให้เป็นแนวทางเท่านั้น ฝากตอน เอฟ ซี สุขุสุขคน ขอให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆ สุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ อ่าขอบคุณ มากๆครับผมสำหรับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ